อ่ะกว่าจะหาเจอครับ สวัสดีครับอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ ผมมาตามสัญญาแล้วนะ คนไหนที่บ่นคิดถึงหัวหน้าจร๊ยจอมโหดปัญหาของผมของพวกเรา นี่ฮะ บอกผมว่าอยู่หมู่บ้านนี้ แต่ไม่ได้บอกพิกัด หมู่บ้านนี้ก็ถนนไม่ใช่ได้น้อยด้วย หลายเส้นทางเสียเหลือเกิน กว่าจะขี่หาเจอนะฮะ ได้เห็นกันแล้ววันนี้ เดี๋ยวค่อยไปถาม นี่ เจ๊พึ่งของเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ยังคงเป็นหน้าที่ฝ่ายเสบียงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
หุงข้าวไงฮะ
ไม่ไม่ต้องหุงทำแต่กับข้าว
ทำแต่ข้าวเอาข้าวหุงจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
รถบดสตาร์ทไม่ติดนะ
ใช่
เห็นเห็นเจ้า
โอ้ จะถามไปอีกนิดหนึ่งไปกระเทินแล้วไปหาไปเยอะบอกว่าให้ไปหากีตาร์หน่อย
ฮะ ไปไหน อ๋อครับผมเดี๋ยวผมไปให้อ่ะเดี๋ยวผมจะไปถามไปตามป่าเย้ยนะ รถบดสตาร์ทไม่ติด
เยอะแกไม่ถือ
ทิ้งแกไว้นู่นไปเจอรถบดพอดีแต่ตาก็เลยบอกว่าหัวหน้าโจ้ยทำงานอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวไปหาป่าเย้ยก่อน มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมบอกป่าเย้ยก่อน เทพบุตรฟันหลอ
ไหนอ่ะ
รถบดสตาร์ทไม่ติด ฮะ โอ้โหสงสัยหน้ามืดครับ เปิดไฟเลยดูดิ <laughs> รถรถบดสตาร์ทไม่ติด
มือสอง
อ่ะไปฮะ เดี๋ยวไปเอารถบดมาก่อนโอ้โหรถบดอยู่อีกที่นึงนะ ห่างจากนี่ประมาณกิโลกว่าฮะ นี่ เอ๊ะวันนี้ใส่หมวกอิสลามเลย เอ๊ะ มารูปแบบใหม่ครับเนี่ย มาอะไรที่แปลกๆเขาอีกแล้ว ใส่หมวกเลยมุสลิมเลย เออหรือพูดง่ายๆก็ อิสลามหรือเปล่าโอ้โห ใส่หมวกอิสลาม มุสลิมปรับรถเกรดก็ขี่รถเกรดครับ เออ นี่นะครับถามหากันว่าหัวหน้าโจ้ไปไหนแกมารับงานประเภทที่ว่า ซ่อมบำรุงดีกว่าหรืออะไรอะ พูดง่ายๆคือ ถนนหนทางที่ไหนไม่ดีในทั่วอำเภอบ้านกวดที่ผมอยู่นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นถนน ไม่ว่าจะเป็นฝาย ไม่ว่าจะเป็น ระบบคลองอะไรที่น้ำไม่ไหลท่อขาดอะไรนี่แหละแกจะรับงานช่วงนี้ครับซ่อมบำรุงครับแต่ละที่ วันนี้แกก็มาปรับเกรดถนนหมู่บ้านนี้นะ โอ้ ประมาณ สามสี่ เส้นแหละ แต่เส้นหนึ่งก็ประมาณไม่เยอะนะ คือซ่อมบำรุงอ่ะ พูดง่ายๆ ตรงไหนที่ทางมันแย่ๆ แกก็จะไปทำให้ครับ ไปซ่อมให้ อย่างเงี้ย ผิวจราจรไม่ดีเงี้ย โอ้ นี่อะไรเนี่ย ผมว่าไปเจอเจ้ากันยาว หมอก ฝุ่นเยอะจัด ไอ้นี่ควันไฟนะ ควันฟืนนะ ไม่ใช่ฝุ่นนะ เอาจะไปทางนู้นต่อมองไม่เห็นแล้ว อ่ะ ผมก็ว่าท้องฟ้ามันโล่งนะ ไม่มืดครึ้มนะ แต่ทำไมต้องเปิดไฟขับก็ไม่รู้ หรือว่าหน้ามืด หรือว่าเจอควันฟืน ควันไฟครับ ที่เขาเผาถ่าน ก็เลยเปิดหรือเปล่า โอ้ ดินตรงนี้แข็งนะฮะ อ้าว มีลูกรังมาเสริมด้วย เนี่ย เอาหกล้อขนลูกรังที่กองเข้าภูเขาแหละ ของบริษัทนั่นแหละ เอามาเสริมครับ เอามาโรยฮะ นี่แหละงานทั่ว อำเภอบ้านผมนะ แล้วแต่หัวหน้าเขาอยากจะ ตกอยู่ที่ไหนบ้างฮะ เดี๋ยวเราไปดูชัดๆเลย นี่ให้หายคิดถึงกัน สวัสดีครับ อาบัง เอ๊ะได้หมวกเท่เลยเนาะ ไม่เห็นหน้าเห็นตามาเลยสบายดีไหมครับ แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอเจ้าปีศาจเนี่ย
ยังยัง
<laughs> ยังยังเนี่ย อดใจรอก่อน นี่เท่าแก่ก็มาด้วยฮะ ผมคุยกับเท่าแก่เลยนะ วันนี้มาถามให้หมดเลย เท่าแก่บอกว่าเหลืออีกสิบสี่ งานครับ แต่เป็นงานไม่ใหญ่นะ งานเล็กๆแบบนี้แหละ ซ่อมถนน ซ่อมฝายวางท่อพวกเนี้ย ประมาณอีกสิบสี่ที่ฮะ โอ้โห สงกรานต์นี่เสร็จทันไหม นี่ดินหรือลูกรังเนี่ย อ๋อ เอาดิน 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 เอาดินมาเสริมครับ เอาดินมาเสริม เสริมเสร็จแล้วปรับเกรดแล้วค่อยเอา ลูกรังมาลงอีกทีฮะ หมู่บ้านนี้ได้ประมาณ สามสี่ เส้นนะ ที่ซ่อมทางให้ฮะ เหลือเส้นนี้เส้นสุดท้ายครับของหมู่บ้านนี้ แต่อีกเส้นหนึ่งยังไม่เสร็จ นี่มีคุณจากไหนมาเนี่ย เออ เออ แล้วเอาลูกรังลงไหม
คลุก
เอาหินคุกเลย
ไม่ดับเครื่องหรือไงมันสตาร์ทไม่ติดแล้ว
โอ้ เรานึกว่าจะลงลูกรังลงหินคุกเลย โรยโรยโรยครับ เสริมครับ
เทตรงไหนก็
เสริมให้ได้ระดับ
เสริมเสริมตรงนี้
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาหินคุกมา ไอเราก็นึกว่าเอาลูกรังมา ไม่ใช่ครับ ดินครับดิน ดิน โอ้ ดินยังชื้นๆอยู่เนี่ย หรือว่าไม่ต้องพรม ไม่ต้องพรมน้ำ แต่รถน้ำก็มานะ รถน้ำนี่แผนกของปลาเย้ยฮะ ปลาเย้ยจะขับรถน้ำฮะ อืม อืม เนี่ยนะครับ ที่ว่าทำไมบุญรอดไม่มาหาแกสักที แกทำหน้างานของผมกับหน้างานของหัวหน้าจร๊ยนี่ไกลกันนะ เอาอย่างวันนี้ดีกว่า ตกประมาณยี่สิบเกือบยี่สิบห้ากิโลอะที่ผมขี่มาหาแกนี่นะฮะ ถ้าอยู่ใกล้ๆผมก็จะไปหาแกทุกวันไม่ใช่อะไรนู่นนะ อยากจะมาหาใจจะขาด มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอ้ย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 อุ้ยมา มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันครับ ยอดผมก็ดีนะ ไม่ใช่ยังไงหรอก อยากจะมาใจจะขาด อยากจะมาใจจะขาด อยากมาถ่ายคลิปให้ดูฮะ แต่ด้วยว่าระยะทางมันไกล และอีกอย่างหนึ่งผมมีหน้าที่ต้องคอยดูหน้างานผมด้วยฮะ วันนี้ถือโอกาสว่างก็เลยแวะมา มาให้ดูกันครับ วันนี้ผมว่างอยู่ ว่างประมาณครึ่งวันเนี่ยแหละ ก็เลยพามาหาหัวหน้าจร๊ยฮะ มาดูกัน เหลืออีกสิบสี่จุดนะ เป็นงานแบบนี้แหละฮะ งานปรับเกรดซ่อมถนนนี่แหละ โรยหินมั่ง โรยดินมั่ง โรยลูกรังมั่งครับ แล้วแต่สถานที่ฮะ เออ นี่นี่ทีมงาน เออยกเลย ยกเลย โรยไปครับ โรย อย่าเทกองนะ โอ้โห นี่ใส่แบบเต็มที่มาเลยเลย เต็มหน้าเต็มหลังพูนมาเลย บดมาพร้อม เอ้ย รีดมาพร้อมเลย เอาบุ้งกีทับมาพร้อมเลยครับ กันไม่ให้ดินร่วง โอ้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  ยกดำด้วยดิครับ ไม่ยกดำเลย ยกดำได้หน่อยหนึ่งก็เดินหน้าเลย ต้องยกดำไว้คาไว้ครับ แล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าไปเรื่อยๆ ดำมันจะยกของมันเองนะฮะ ไปเรื่อยๆเอา อ่ะ นี่แหละฮะ สาเหตุที่เปิดไฟอะ ควันฟืนมันฟุ้ง <laughs> มองไม่เห็น โอ้โหกระโดดค่อมเลยอะ กระโดดค่อมเลยอะ อืม เออ อ่า อาบังอาบังอาบัง รถบดมายังก็ไม่รู้สตาร์ทไม่ติด สายเยอะกำลังไปช่วยกันเอามาฮะ นี่เกียร์ดินครับไล่ดิน ให้มันทั่ว ให้มันได้ ระดับ นี่กำลังปรับดินอยู่ฮะ ผมถามไว้แล้วว่าถามเท่าแก่หัวหน้าโจ้ยเลยว่า พรุ่งนี้ไปเกตที่ไหนต่อ บอกว่าอีกหมู่บ้านหนึ่ง อีกหมู่บ้านหนึ่ง ห่างจากนี่ไปประมาณ อีกแปดกิโลฮะโอ้โห สรุปแล้วถ้าผมไปหาพรุ่งนี้ผมต้องขี่ไกลกว่าเดิมอีก แปดกิโลอ่า แต่อีกสองวันสามวันนี่จะขยับเข้าไปใกล้หาผมแล้วนะ เออเดี๋ยวเราคอยรอรอบนั้นดีกว่าแต่พรุ่งนี้ไปไกลกว่าเดิม เออวันนี้ก็พามาให้ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นหัวหน้าโจ้ยกันครับ ให้หายคิดถึงกันเลย ให้รู้กันว่าเออ ทุกวันนี้หัวหน้าโจ้ยอยู่ไหนทำอะไร เป็นยังไงบ้างฮะ
มองไม่เห็น
นี่เยอะนี่กี่มอไซค์แค่ซาทิ้งเป็น
นี่
นี่เดินทะลุไปบ้าน
เฮ้ยเดินทะลุอ่ะ
ไปไปไปแล้วเป็นไงรถบดติดไหม
เฮ้ยยัง
ติด ยังไม่ติด
ยัง
โอ้โห
อารถเทกากระเดากระเดาไม่หลุด
ดูนี่ฮะ
โอ้ยเมี่ยมก็เรื่องแต่นี้ก็โดยหยอก
นู่นได้ยิ
นี่
ไอ้เนี่ย
เที่ยงแล้ว
ไอ้ไงเรื่องจะไปใช้ชิงจองนะจะตัวเวียง
จะพักกินข้าวเที่ยงกันแล้วครับ เดี๋ยวหยุดงานแค่นี้ก่อน
นี่มัน
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงพอดีฮะ จะมารวมตัวกินข้าวกันที่นี่ฮะ บรรดาพนักงานขับรถต่างๆ จะเพิ่งทำอะไรกินครับ
โง่โอ้ยกับฮะ
ทำอะไรกินครับ
โอ้แกงแกงเหล้า
แกงแกงแล้วแกงปลา
แกงปลาดุกหน้าใส่อันบักอื้อ
เออ
อืมบักอื้อค่ะ
เออปลาทองอ่ะ
เมื่อบักอื้อข้างท่อเดี๋ยวมันเมียนบานดัดทึง
ขอบคุณแค่อะไรขมิ้น
เจอหน้ากันทีไรคอกันตลอด
ไปแล้วครับไม่อยู่
ไปเลยไปเลยจะไปไหนก็ไป
ทางอยู่ไหนทำไมเขาให้เป็นทางเด็ก
อ่ะ วันนี้ผมก็พามานะ ให้เห็นกันหน้ากันทุกคนเลยเหลือตาต้าคนเดียวยังไม่เห็นยังไม่มา เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeam ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ